ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน ช่วยกันกดไลค์คลิปให้หน่อยนะครับ ตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด พายุกำลังจะมา จางลั่วเฉินบังคับผ่านค่ายกลโดยใช้การเคลื่อนย้ายมิติใหญ่ และเข้าไปในคฤหาสน์เขาปรากฏตัวในศาลาที่ราชาต้าซีและกันนั่งอยู่ ราชาต้าซีและกันต่างก็ระมัดระวังอย่างมาก พวกเขาทั้งสองสัมผัสได้ถึงการมาถึงของจางลั่วเฉินในทันที ก่อนที่พวกเขาจะทำอะไรได้ พวกเขาพบว่ามิติที่พวกเขาอยู่นั้นถูกแช่แข็งจนหมด และพวกเขาก็ไม่สามารถขยับได้เลย ราชาต้าซีสงบมาก ท้ายที่สุดแล้ว นางรู้ว่าจางลั่วเฉินกำลังเฝ้าดูจากด้านข้าง และไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะเข้ามาปรากฏตัวในเวลานี้ แต่นางรู้ดีว่าเมื่อจางลั่วเฉินปรากฏตัว นางคงไม่สามารถออกไปได้ และต้องตกเป็นนักโทษอีกครั้ง จางลั่วเฉิน ดวงตาของกันเปลี่ยนไปอย่างมาก และแววตาของเขาก็เต็มไปด้วยความกลัว ไม่มีอะไรที่กันสามารถทำได้ ชื่อเสียงในปัจจุบันของจางลั่วเฉินนั้นยิ่งใหญ่เกินไป ในบรรดาผู้ที่มีระดับการฝึกฝนที่ต่ำกว่าขั้นมหาเซียน ใครจะไม่กลัวเขาบ้าง กันไม่ได้อ่อนแอ ความแข็งแกร่งของเขาไปถึงระดับสามที่ต่ำกว่าความเป็นมหาเซียน แต่เขาไม่สามารถต้านทานจางลั่วเฉินได้เลย เขตแดนมิติที่ล้ำลึกนั้นทำให้เขาถูกกักขัง แต่เขาสงบลงอย่างรวดเร็วและถามด้วยน้ำเสียงทุ้ม จางลั่วเฉิน เจ้าพยายามไปทำอะไรโดยการบุกเข้ามาในบ้านของข้า ผู้บังคับใช้กฎสวรรค์อยู่ในเมืองจักรพรรดิ เจ้าไม่ควรทำอะไรบุ่มบาม บอกข้าหน่อย ตอนนี้ไมเคิลอยู่ที่ไหน จางลั่วเฉินถามอย่างเฉยเมย จู่ๆสีหน้าของกันก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาคิดว่าจางลั่วเฉินไม่ได้ยินการสนทนาระหว่างเขากับราชาต้าสี แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะไร้เดียงสาเกินไป ประเด็นก็คือมันเป็นเรื่องบังเอิญมากเกินไป ทำไมจางลั่วเฉินถึงมุ่งเป้าไปที่เขาในเวลานี้ เว้นแต่มีบางอย่างผิดปกติกับราชาต้าสี จางลั่วเฉินรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโดยไม่ต้องให้กันตอบ ดวงตาของจางลั่วเฉินมืดลง เขาไม่กล้าที่จะถามคำถามอีกต่อไป เขาเหยียดมือออกและปล่อยพลังมิติที่ห่อหุ้มราชาต้าซีและกัน จากนั้นจางลั่วเฉินก็นำทั้งสองคนเข้าไปในโลกจำลองของป่า และระงับพวกเขาไว้ชั่วคราว เขาใช้วิชาในการปกปิดทุกอย่างแล้ว นอกจากนี้คฤหาสน์ยังถูกปกคลุมด้วยรูปแบบค่ายกล ถ้าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น โลกภายนอกจะไม่มีทางรู้ ข้าหวังว่ามันจะไม่สายเกินไป จางลั่วเฉินคิด โดยไม่ชักช้า จางลั่วเฉินก็ออกเดินทางทันที และรีบไปที่คฤหาสน์สือจือจี้ ไม่นานนัก จางลั่วเฉินก็มาถึงด้านนอกคฤหาสน์สือจือจี้ เขาพบว่ามันเงียบมาก และทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ยิ่งเป็นเช่นนี้ก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติมากขึ้น เขามองไปรอบๆและก็พบบางสิ่งบางอย่าง มีลวดลายอยู่บนพื้นด้านหน้าคฤหาสน์ มีความซับซ้อนมากและเกือบจะซ้อนทับกับลวดลายบนพื้น พวกเขาดูไม่เด่นมาก สิ่งเหล่านี้คือ ยันลวงตาและยันลึกลับดูเหมือนจะเป็นผลงานปรมาจารย์นักสร้างยันขั้นสูง ใบหน้าของจางลั่วเฉินเปลี่ยนไปทันที ยันมายาใช้เพื่อสร้างภาพลวงตาและสร้างความสับสนระหว่างของจริงและของปลอม ในทางกลับกันยันลึกลับสามารถปิดผนึกความลับของสวรรค์และแยกประสาทสัมผัสทั้งหมดออกจากกันได้ เนื่องจากยันทั้งสองนี้ปรากฏอยู่นอกคฤหาสน์หลายสิ่งหลายอย่างจึงไม่ชัดเจนไปกว่านี้จางลั่วเฉินโจมตีทันทีเขาปล่อยพลังมิติอันทรงพลังและทำลายยันทั้งสองที่อยู่บนพื้นและพุ่งเข้ามาโดยตรง ยันลวงตาแตกกระจาย และเผยเห็นบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ กลิ่นคาวเลือดที่เข้มข้นเต็มไปในอากาศคฤหาสน์อันงดงามแต่เดิมปัจจุบันได้พังทลายลงแล้ว ศพจำนวนมากปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาของจางลั่วเฉินมีศพอยู่ทุกที่เลือดได้ย้อมทั้งคฤหาสน์เป็นสีแดงและรู้สึกเหมือนว่าเขาได้เข้าสู่นรก คฤหาสน์สือจือจี้มีสถานะพิเศษเมื่อจักรพรรดิหญิงชิวเหยาไม่อยู่มันก็จะกลายเป็นศูนย์กลางของราชสำนัก ผู้ฝึกฝนสายหลูและเซียนสายหลูแห่งเส้นทางสายหลูจำนวนมากรวมตัวกันที่คฤหาสน์สือจือจี้เพื่อจัดการกิจกรรมของรัฐต่างๆและควบคุมโลก เส้นทางสายหลูมีส่วนอย่างมากต่อความมั่นคงในระยะยาวของราชสำนักแต่ตอนนี้ชนชั้นสูงสายหลูและเซียนสายหลูล้วนตกลงไปอยู่ในกองเลือดไม่มีแม้แต่ลมหายใจของชีวิตในคฤหาสน์ แม้แต่สภาพจิตใจของจางลั่วเฉินเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกขึ้นขึ้นลงลงเมื่อเห็นฉากนี้เขายืนขึ้นตรงนั้นด้วยความงุนงง ผู้ฝึกฝนสายหลูและเซียนสายหลูส่วนใหญ่เบิกตากว้าง ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความโกรธความโศกเศร้าและไม่เต็มใจ จางลั่วเฉินเดินเข้าไปในคฤหาสน์สือจือจี้ที่ทรุดโทรมการจ้องมองของเขาเย็นชามากเขามองดูศพที่อยู่บนพื้น ในที่สุดเขาก็สายเกินไป คฤหาสน์สือจือจี้ถูกลดระดับลงสู่นรกและความขุ่นเคืองของเขาก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า แน่นอนว่าแม้ว่าเขาจะรีบกลับไปที่โลกคุนหลุนและมาที่คฤหาสน์สือจือจี้โดยตรงแต่ก็ยังสายเกินไป ไม่มีใครสามารถหยุดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ทันใดนั้นจางลั่วเฉินก็ยื่นมือออกมาและบีบก๊าซสีเทาปนดำ ฮะ กลิ่นอายของสารนรก ไม่ใช่โลกสวรรค์เหรอที่กวาดล้างคฤหาสน์สือจือจี้ด้วยเลือดแต่เป็นชนชั้นสูงของสารนรกเหรอดวงตาของจางลั่วเฉินแสดงความประหลาดใจ จางลั่วเฉินเคยได้ยินเกี่ยวกับแผนของโลกสวรรค์จากกัน เขาเชื่อโดยสัญชาตญาณว่า ทั้งหมดนี้ทำโดยโลกสวรรค์ แต่ตอนนี้เขาได้สัมผัสกลิ่นอายของสารนรกแล้วมันไหลออกมาจากบาดแผลของผู้ฝึกฝนสายหรูและเซียนสายหรูกลิ่นอายของสารนรกยังคงอยู่ทุกหนทุกแห่งในคฤหาสน์สือจือจี้ที่ทรุดโทรม จางลั่วเฉินปลดปล่อยพลังสมาธิของเขาโดยไม่สมัครใจและสำรวจทุกมุมของคฤหาสน์สือจือจี้อย่างระมัดระวังด้วยความแข็งแกร่งของพลังสมาธิในปัจจุบันของเขาไม่มีร่องรอยใดสามารถหลบหนีการตรวจจับของเขาได้ ครู่ต่อมาจางลั่วเฉินเคลื่อนไหวพริบตาและปรากฏตัวในคฤหาสน์ที่เก้าของคฤหาสน์สือจือจี้ คฤหาสน์หลังนี้เป็นแกนหลักของคฤหาสน์สือจือจี้กระดานหมากรุกโลกที่ใช้ติดตามโลกก็ถูกวางไว้ในนั้นด้วย น่าเสียดายที่คฤหาสน์หลังนี้ว่างเปล่าและไม่พบกระดานหมากรุกโลกเลย มีศพน้อยกว่าในคฤหาสน์แห่งนี้มีเพียงประมาณยี่สิบศพเท่านั้น แต่ตัวตนของพวกเขานั้นไม่ธรรมดาพวกเขาล้วนเป็นปรมาจารย์แห่งเส้นทางสายหลูแต่ละคนได้รับความเคารพและบูชาจากผู้ฝึกฝนสายหลูจำนวนนับไม่ถ้วน จางลั่วเฉินไม่คุ้นเคยกับชนชั้นสูงสายหลูเหล่านี้แต่เขาจำทั้งผู้นำเก่าของพรรคฉินและผู้นำเก่าของพรรคหมากรุก ทั้งสองนี้เป็นปรมาจารย์แห่งสายหลู ผู้มีชื่อเสียงพอๆกับชูซือเยี่ยน เป็นมูลค่าการกล่าวขวัญว่าผู้นำคนใหม่ของพรรคฉินก็คือรัชทายาทสุยหัน ผู้นำพรรคเก่าสองคนก็นอนจมกองเลือดเช่นกัน พวกเขาสูญเสียลมหายใจแห่งชีวิตไปนานแล้ว พวกเขาเสียชีวิตอย่างอนาถมีรูเลือดระหว่างคิ้วและสมองสีขาวปนไหลออกมา ผู้ฝึกฝนเส้นทางสายหรูส่วนใหญ่ฝึกฝนเพียงพลังสมาธิเท่านั้นพวกเขาฝึกฝนคุณธรรมอันสูงส่งแต่ร่างกายของพวกเขาอ่อนแอมากพวกเขาไม่สามารถเทียบได้กับผู้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ จางลั่วเฉินเดินไปหาผู้นำก่อของพรรคฉินและมองดูพื้นดินตรงหน้าเขา มีจดหมายเขียนด้วยเลือด สวรรค์ คำพูดยังไม่สมบูรณ์และจังหวะสุดท้ายก็คงหายไปผู้นำเก่าของพรรคฉินไม่มีความแข็งแกร่งที่จะเขียนมัน คำพูดนั้นอธิบายทุกสิ่ง แสงเย็นวาบในดวงตาของจางลั่วเฉินและเขากล่าวว่า โลกสวรรค์ทำสิ่งต่างๆได้อย่างไร้ที่ติ พวกเขากวาดล้างคฤหาสน์สือจือจี้ด้วยเลือดแต่พวกเขาก็ทำให้ดูเหมือนสัตว์นรกเป็นคนทำ ด้วยวิชาที่มีความสามารถดังกล่าวเห็นได้ชัดว่าโลกสวรรค์มักจะทำสิ่งนี้ หากผู้นำเก่าของพรรคฉินไม่ทิ้งร่องรอยไว้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตแม้แต่จางลั่วเฉินก็อาจถูกหลอกได้ หวังซื่อฉีไม่ได้อยู่ในนั้นและดูเหมือนว่าเขาถูกจับไปแล้วถ้ามีเขาอยู่โลกสวรรค์คงค้นพบมิติที่ต้นท้อดาวเสาร์อยู่แน่ๆข้าต้องหยุดพวกเขาให้ได้ จางลั่วเฉินคิด นอกจากหวังซื่อฉีแล้วยังมีอีกคนหนึ่งที่ควรรู้ว่าต้นท้อดาวเสาร์อยู่ที่ไหน และก็คือเซียนหนังสือสามารถความสามารถ หากพวกเขาต้องการหยุดแผนการของโลกสวรรค์พวกเขาต้องค้นหาเซียนหนังสือสามารถความสามารถและไปยังสถานที่ที่ต้นท้อดาวเสาร์เติบโตโดยเร็วที่สุด เป็นเวลานานแล้วที่โลกสวรรค์สังหารหมู่ในคฤหาสน์ซือจือจี้ บางทีพวกเขาอาจได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับต้นท้อดาวเสาร์จากหวังซือฉี นี่เป็นการเคลื่อนไหวที่รุนแรงหากโลกสวรรค์ประสบความสำเร็จโลกคุนหลุนก็จะไม่สามารถลุกขึ้นได้อีกครั้ง จางลั่วเฉินรีบวิ่งออกมาจากคฤหาสน์ซือจือจี้และตรงไปที่พระราชวังจือเว่ยโดยไม่ต้องคิดมาก โลกสวรรค์กล้าดียังไงนะมาทำการประมาทเลินเล่อต่อต้นท้อดาวเสาร์ขนาดนี้ ไม่พวกเขาอาจจะไม่ได้ทำมันเองหลังจากค้นหาพิกัดของต้นท้อดาวเสาร์แล้วสารนรกจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า ยิ่งเขาคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่หัวใจของเขาก็จมลงยิ่งขึ้น จางลั่วเฉินเร่งฝีเท้าเร็วขึ้น มันนึกย้อนกลับไปที่ไอพลังของสัตว์นรกที่เขาสัมผัสได้ในคฤหาสน์ซือจือจี้เขาไม่สามารถแยกแยะความเป็นไปได้ที่โลกสวรรค์จะร่วมมือกับโลกจากสารนรก เช่นเดียวกับเมื่อโลกสวรรค์วางแผนต่อต้านโลกคุนหลุนแต่สุดท้ายเป็นฮวงเทียนของเผ่าหินของสารนรกที่เป็นคนตัดต้นพฤกษาเทียมฟ้าออก อย่างไรก็ตามเมื่อมีการเปิดเผยสิ่งที่ชั่วร้ายเช่นนี้ผลที่ตามมาจะร้ายแรงอย่างยิ่งดังนั้นโลกสวรรค์จึงพยายามปกปิดอดีตและลบร่องรอยทั้งหมดเมื่อหนึ่งแสนปีก่อน ถึงเวลาเรียกผู้ตื่นขึ้นอีกครั้งหรือยังนะ จางลั่วเฉินพึมพำกับตัวเอง จางลั่วเฉินใช้เวลาไม่นานก็มาถึงพระราชวังจื่อเว่ย พระราชวังจื่อเว่ยตั้งอยู่ในใจกลางเมืองจักรพรรดิ มันรวบรวมเส้นชีพจรเซียนนับพันจากโลกคุนหลุนสวยงามและยาวถึงสองร้อยห้าสิบลี้ มันยิ่งใหญ่มาก จากพื้นดินขึ้นไป ชั้นของชั้นต่างๆถูกซ้อนกันและเอื้อมไปสู่ก้อนเมฆมันเหมือนกับวังเทพเก้าสวรรค์ที่มีลวดลายศักดิ์สิทธิ์มากมายปกป้องมันผู้ฝึกฝนธรรมดาสามารถยืนอยู่บนพื้นและมองจากระยะไกลได้เท่านั้น พวกเขาไม่สามารถเข้าใกล้มันได้เลย ที่สะดุดตาที่สุดก็คือรูปปั้นจักรพรรดิหญิงจือเหยามันสูง เก้าพัน เมตรและเปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์เจ็ดสีออกมาอย่างต่อเนื่องมันเหมือนจริงและสามารถมองเห็นได้ด้วยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในเมืองจักรพรรดิก็ตาม ก่อนที่โลกคุนหลุนจะถูกพิชิตโดยสารนรก ผู้คนจำนวนมากเดินทางมายังเมืองจักรพรรดิทุกวันเพื่อสักการะรูปปั้น คงลันโยเคยทำลายรูปปั้นนี้ครั้งหนึ่งแต่ละสำนักก็สร้างขึ้นใหม่อย่างรวดเร็วมันช่างน่าเกรงขามยิ่งนัก บรรจุพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิหญิงจือเหยาและปกป้องพระราชวังจือเว่ย ทั่วทั้งเมืองจักรพรรดิพระราชวังจือเว่ยเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดมันถูกปกป้องด้วยค่ายกลศักดิ์สิทธิ์และหยดโลหิตแม้แต่มหาเซียนก็ยังพบว่ามันยากที่จะบุกเข้าไป เมื่อเทียบกับความเร่งรีบและคึกคักในส่วนอื่นๆของเมืองจักรพรรดิพระราชวังจือเว่ยค่อนข้างเงียบสงบ ผู้ฝึกฝนของทุกโลกไม่ได้มาเพื่อครอบครองคฤหาสน์โดยรอบเป็นการแสดงความเคารพต่อจักรพรรดิหญิงจือเหยา บนถนนไม่ไกลจากพระราชวังจือเว่ยจู่ๆร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นและขวางทางของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉิน เมื่อเขาเห็นร่างนั้นชัดเจนจางลั่วเฉินก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาถามว่า อาเลอร์ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ เขาไม่คาดคิดว่าจะพบกับอาเลอร์ที่นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขารู้สึกว่าอาเลอร์ดูเหมือนจะรอเขาอยู่ที่นี่ อาเลอร์กล่าวว่า เมื่อวานนี้ข้าสังหารบุคคลสำคัญของโลกสวรรค์ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาอยากแลกเปลี่ยนข่าวเพื่อโอกาสในการมีชีวิตอยู่เขาบอกความลับกับข้า มีผู้ฝึกฝนในเมืองจักรพรรดิน้อยเกินไปที่ข้าสามารถไว้วางใจได้ข้าไม่รู้จะบอกใคร โชคดีที่ข้าได้ยินว่าเจ้าผ่านเขตที่สิบของทะเลแห่งความจริงข้าเดาว่าเจ้าจะกลับไปที่โลกคุนหลุนในวันนี้ข้าจึงรอเจ้าอยู่ที่นั่นในตอนเช้าเจ้ามาถึงช้ากว่าที่ข้าคาดไว้หนึ่งชั่วยาม จางลั่วเฉินถามว่า ความลับอะไรเหรอ โลกสวรรค์กำลังมองหาพิกัดของต้นท้อดาวเสาร์พวกเขาตั้งใจที่จะโจมตีหวังซือฉีและเซียนหนังสือสาวมากความสามารถ ข้ารู้เรื่องนี้แล้วนั่นเป็นเหตุผลที่ข้ามาที่พระราชวังจิวเว่ยโลกสวรรค์ได้สังหารหมู่คฤหาสน์ซือจือจี้จากหวังซือฉีและยึดกระดานหมากรุกโลกไปแล้ว และเจ็ดสำนักไม่สามารถจับร่องรอยของใครได้อีกต่อไป จางลั่วเฉินกล่าว ด้วยกระดานหมากรุกของโลกบุคคลที่ทรงพลังส่วนใหญ่ในโลกสวรรค์และโลกจากสารนรกจะถูกจับตามอง หากมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติพวกเขาจะสามารถตอบสนองได้ทันเวลา มันคงเป็นเรื่องยากที่จะรู้การเคลื่อนไหวของบุคคลที่ทรงพลังโดยไม่มีกระดานหมากรุกโลก สถานการณ์คงจะวุ่นวายมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย อาเลอร์ครุ่นคิดเล็กน้อยเจตนาฆ่าอันเย็นชาแวบขึ้นมาในดวงตาของเขาเขากล่าวว่า นับตั้งแต่หวังซือฉีถูกจับไปต้นท้อดาวเสาร์จะตกอยู่ในอันตรายเราจะหยุดมันได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าต้นท้อดาวเสาร์อยู่ที่ไหน เราต้องถามสตรีเก้าสวรรค์ในเรื่องนี้ จางลั่วเฉินกล่าว จางลั่วเฉินและอาเลอร์เดินทางพร้อมกันทันทีในชั่วพริบตา พวกเขาก็ปรากฏตัวที่หน้าประตูของพระราชวังจิวเว่ย ทุกสิ่งในพระราชวังจิวเว่ยเป็นไปตามปกติโดยมีค่ายกลศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราวรูปปั้นของจักรพรรดิหญิงชิวเหยาก็ส่องแสงศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน ทำให้พระราชวังจิวเว่ยดูศักดิ์สิทธิ์และสง่างาม คารวะเจ้าชายแห่งภาคตะวันออก ยามประตูพระราชวังโค้งคำนับให้จางลั่วเฉิน ตอนนี้จางลั่วเฉินเป็นแรงบันดาลใจที่น่าเกรงขาม ผู้ฝึกฝนของโลกคุนหลุนต่างก็จำเขาได้ในฐานะเจ้าชายแห่งภาคตะวันออกและถือว่าเขาเป็นเทพเจ้าสงครามที่ไร้เทียมทาน คนส่วนใหญ่เคารพเขาจากก้นบึ้งของหัวใจ จางลั่วเฉินไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับทหารยามเหล่านี้ท้ายที่สุดแล้วเขาได้อยู่ในพระราชวังจิ๋วเว่ยมาระยะหนึ่งแล้ว เมื่อเขามองไปที่ทหารยามเหล่านี้แสงแปลกๆก็แวบขึ้นมาในดวงตาของเขา พวกเขายังคงเป็นทหารยามคนเดิม จางลั่วเฉินคิด แต่ลึกลงไปในดวงตาของพวกเขา จางลั่วเฉินก็พบบางสิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาติ จางลั่วเฉินไม่สามารถสังเกตเห็นมาในอดีตตอนนี้เขาได้ขัดเกลาหัวใจแห่งความจริงและมองผ่านความจริงแล้วความเข้าใจของเขาดีกว่ามหาเซียนหลายคนด้วยซ้ำยามเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกว่าพวกเขาเป็นกลุ่มหุ่นเชิดที่ไม่มีจิตวิญญาณด้วยเหตุผลบางอย่าง ขณะที่เขากำลังคิดอยู่ก็มีร่างหนึ่งเดินออกมาจากประตูพระราชวังและทักทายเขา ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหยินหยวนเฉิน พี่จางเจ้าข้ามเขตที่สิบของทะเลแห่งความจริงขึ้นสู่ภูเขาแห่งความจริงได้ และได้รับรางวัลแห่งพระราชวังเทพแห่งความจริงยินดีด้วยนะ หยินหยวนเฉินยิ้ม จางลั่วเฉินยังคงคิดอยู่ในใจเขามองไปที่หยินหยวนเฉินและพูดว่า พี่หยินท่านช่างรู้ดีจริงๆเรื่องนี้แพร่กระจายไปทั่วโลกข้าจะไม่รู้ได้ยังไงเล่าตอนนี้เจ้ากลับมาแล้วเจ้าต้องดื่มฉลองสักหน่อยหยินหยวนเฉินกล่าว หยินหยวนเฉินมองไปที่อาเลอร์และถามว่า นี่คือใครเหรอ เขาชื่ออาเลอร์เขาเป็นเพื่อนของข้า จางลั่วเฉินกล่าว หยินหยวนเฉินขยับท่าทางและพูดว่า เพื่อนของพี่จางต้องไม่ธรรมดาแน่ๆข้าหยินหยวนเฉิน ท่าทางของอาเลอร์เย็นชาและเขาไม่พูดอะไรสักคำเขาแค่พยักหน้าเล็กน้อยแทนคำตอบ ขณะที่พวกเขาพูดทั้งสามก็เดินเข้าไปในพระราชวังจิ๋วเว่ยราวกับว่าพวกเขาได้เดินเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง พลังฟ้าดินมีความหนาแน่นสูงมากจนเกือบจะกลายเป็นของเหลว จางลั่วเฉินถามว่า สตรีเก้าสวรรค์อยู่ที่ไหนล่ะข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องตามหานาง ข้าอยากจะคุยกับเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่นานมานี้สตรีเก้าสวรรค์ออกจากพระราชวังจิ๋วเว่ยก่อนที่นางจะจากไปมีจดหมายจากนางส่งถึงเจ้านั่นเป็นเหตุผลที่ข้ารอเจ้าอยู่ที่พระราชวังจิ๋วเว่ย ในที่สุดข้าก็สามารถทำงานของข้าสำเร็จแล้ว หยินหยวนเฉินยิ้ม ขณะที่เขาพูดหยินหยวนเฉินก็หยิบจดหมายออกมาและส่งให้จางลั่วเฉิน ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเห็นหยินหยวนเฉินอารมณ์ของจางลั่วเฉินก็ต่ำมากจนถึงตอนนี้ เขาสามารถควบคุมจดหมายได้อย่างลึกซึ้ง กฎแห่งความจริงอันหนาแน่นปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา หลังจากนั้นไม่นาน จางลั่วเฉินก็ถอนหายใจดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวัง หยวนเฉิน ข้าคิดว่าเจ้ากับข้าเหมือนกันและเราเป็นเพื่อนกันได้ เขาชอบหยินหยวนเฉินมาตลอดเพราะเขารู้สึกว่าพวกเขาคล้ายกันมากพวกเขาทั้งสองถูกกีดกันและทำหลายสิ่งหลายอย่างที่คนอื่นไม่เข้าใจ หลังจากใช้เวลาร่วมกันจางลั่วเฉินก็ถือว่าหยินหยวนเฉินเป็นเพื่อนอย่างแท้จริง นี่เป็นครั้งแรกที่เขายอมรับใครบางคนจากโลกสวรรค์ แต่ความจริงมักจะโหดร้ายและเจ็บปวด เมื่อจางลั่วเฉินพูดเช่นนี้ ดวงตาที่อ่อนโยนและยิ้มแย้มของหยินหยวนเฉินก็เฉียบคมและเต็มไปด้วยความเฉียบคม เขาโจมตีด้วยความเร็วดุจสายฟ้าและผลักซองจดหมายไปทางจางลั่วเฉินเขาเด็ดขาดและไม่รอช้าเลยซุบ ความเร็วของหยินหยวนเฉินนั้นเร็วราวกับสายฟ้า ซุบซุบ ในกระบวนการนี้ซองจดหมายถูกเผาและกลายเป็นขี้เถ้า ยันปรากฏขึ้นในขี้เถ้า ในระยะใกล้เช่นนี้ด้วยความเร็วอันน่าสะพรึงกลัวของหยินหยวนเฉินไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ ซองจดหมายนี้สร้างโดยมหาเซียนขั้นสูงสุด ไม่ควรจะมีข้อบกพร่องใดๆอย่างไรก็ตามหยินหยวนเฉินไม่ได้คาดหวังว่าจางลั่วเฉินจะมีหัวใจแห่งความจริงเคล็ดลับนี้ไม่สามารถซ่อนจากสายตาของเขาได้ ตามความคาดหวังของหยินหยวนเฉินจางลั่วเฉินเพียงยื่นมือออกไปหยิบซองจดหมายเท่านั้น ยาที่ซ่อนอยู่ในซองจดหมายจะสามารถปราบปรามเขาได้ไม่ว่าการฝึกฝนของเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาจะทำได้เพียงคุกเข่าลงบนพื้นและกลายเป็นนักโทษที่ไม่มีพลัง เขาจะต้องทนต่อมนต์เสน่ห์และคาถาที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย กฎในตัวของเขาจะละลายไปทีละอย่างทำให้เขากลายเป็นคนพิการที่เส้นทางถูกตัดออกไป เนื่องจากเขาถูกเปิดเผยแล้วหยินหยวนเฉินจึงต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ของเขาและลงมือก่อน จางลั่วเฉินจะต้องเอายานี่ไปแม้ว่าเจ้าจะไม่ต้องการก็ตาม แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม เอาแล้วไอ้หยิน ไม่น่าเลย และเมื่อเราพูดถึงอาเลอร์ก็เป็นคนที่มีชีวิตอยู่มาตั้งแต่สิบตอนแรกและก็ยังมีบทจนถึงตอนนี้ จากเป็นคนที่อ่อนแอเหมือนจางลั่วเฉินเลยทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะน่าจะมีเรื่องแยกของอาเลอร์บ้างเนาะ การผจญภัยของอาเลอร์น่าจะไม่มีทางตายเนาะยิ่งตายยิ่งเก่ง ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน